สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่า อดีตช่างภาพตามเสด็จเล่าเรื่องหญ้าแฝกพลิกผืนดินแห้งแล้งกลายเป็นสวนเกษตรเขียวขจี เนื้อหาใจความนะครับนายณพันธ์เสวิกุลซึ่งเป็นผู้บันทึกย่างพระบาทที่ยาตรา แล้วก็เป็นช่างภาพผู้ถวายงานการบันทึกภาพ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณพันธ์เนี่ยได้โพสต์ Facebook เผยแพร่ภาพและก็เล่าเรื่องหญ้าแฝกเนื่องในวันนวมินทรมหาราชณพันธ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่อยากนึกถึงบรรยากาศของวันนั้นเลยนะครับ ขอก้มหน้าก้มตาแล้วก็ซ่อนน้ำตาทำงานกับแฝก แปลงแฝกใหญ่โตของผมเองที่น้อมนำแนวพระราชดำริเอามาปรับปรุงพื้นที่แห้งแล้งชะล้างทำลายให้กลับมารักษาความชุ่มชื้นในดินได้ วันนี้เวลานี้เมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เกือบจะ 16 นาฬิกาวันที่ 13 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2559 ผมขับรถออกจากโรงพยาบาลศิริราชกลับบ้าน ด้วยหัวใจที่ว้าวุ่นแล้วก็สับสนเป็นที่สุดนะครับ พอไปถึงบ้านเนี่ย ผมเก็บตัวเงียบเลยผมไม่พูดไม่จา แม้เมื่อคุณหมอกลับมาถึงบ้านใกล้จะ5 ทุ่มผมก็ไม่ได้คุยอะไรกัน ต่างคนเนี่ยต่างก็ร้องไห้กันแบบเงียบๆอีก1ปีต่อมาครับ หลังจัดงานศิรกรานพระภูบาลนวมินทระให้ศิริราชเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็รอให้คุณหมอจัดแจงเวลาของตัวเองให้ว่างว่างพอที่จะไปหาอะไรทำกันอย่างที่ปรึกษากันมาเป็นระยะระยะ ผมมั่นใจนะครับว่า ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 ที่ผมได้มีโอกาสติดตามแนวพระราชดำริทั้งป่าทั้งน้ำและก็ดินมาจนถึงพุทธศักราช 2560 เนี่ย ผมอาจจะไม่แตกฉานเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็น่าจะพอมีความรู้พื้นฐาน จนทำให้เกิดความมั่นใจว่าถ้าได้น้อมนำแนวพระราชดำริพอเพียงมาเป็นหลักแล้ว ด้วยกำลังที่พอมีเนี่ยเราคงจะได้เริ่มต้นทำอะไรสนุกๆกับการดำเนินชีวิตในบั้นปลายก็ได้นะครับ คุณหมอมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งแห้งแล้งครับแห้งได้ที่เลย ผมมีประสบการณ์จากการเป็นช่างภาพตามเสด็จ แล้วก็เห็นว่าเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทรงใช้ปราบความแห้งแล้ง และพิชิตดินมีปัญหาเนี่ยเครื่องมือที่ว่านี้คือหญ้าแฝกครับ เราใช้เวลา3ปีเศษๆนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนผืนดินที่แห้งแล้งเนี่ยให้กลายเป็นสวนเกษตรที่เขียวขจี มีต้นไม้มีใบหญ้ามีพืชผักงอกงามให้เราได้เก็บกินกันได้ทุกวันนะครับ เช้าวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ที่สวน ช่อแฝกชุ่มไปด้วยน้ำฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ใกล้รุ่ง พอแดดออกผมก็เดินลงไปที่แปลงแฝก เดินเอามือระดอกแฝกชุ่มน้ำฝนนั่นแหละครับน้ำฝนที่ค้างดอกแฝกเนี่ยมันร่วงพลาวลงมา คนที่เดินเอามือระดอกแฝกก็ชุ่มน้ำตาของตัวเองเหมือนกันนะครับ